ตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ครับประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วทีครับเราเดินทางไปที่สนามทางด้านของ Vitality Stadium กันเลยแล้วกันครับเวลาสี่ทุ่มตรงในศึกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับก็ถือว่าเป็นคู่เอกครับระหว่างในด้านของครับเจ้าถิ่นนะครับอย่างด้านบอร์นมัธอันดับเจ็ดของตารางครับที่จะเปิดสนาม Vitality Stadium ครับรับการมาเยือนครับจ่าฝูงของตารางอย่างทางด้านลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับผลงานดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับคงปฏิเสธไม่ได้เลยครับเพราะว่าเจ้าถิ่นอย่างด้านบอร์นมัธนะครับผลงานล่าสุดหักปากกาเซียนครับถล่มทางด้านของเจ้าป่าอย่าง Nottingham Forest ไปแบบขาดลอยครับถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับการทำทีมของอันโดนี อิราโอลานะพวกเขาไม่แพ้ใครในเกมลีกมาถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกันครับส่งผลทำให้ตอนนี้ครับทางด้านของบอร์นมัธ นะครับในเกมลีกนะครับหลังอันดับที่เจ็ดของตารางมีอยู่ สี่สิบ คะแนนเท่ากับเชลซีเลยนะตอนนี้ครับนะครับจะพบกับทางด้านของทีมผู้มาเยือนครับอย่างด้านจ่าฝูงตารางครับอย่างด้านลิเวอร์พูลครับภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่สล็อตครับก็ถือว่าผลงานในลีกฤดูกาลนี้ครับเขาคือสโมสรครับที่ทำผลงานได้ดีที่สุดครับระบบทีมดีครับเกมรุกดุดันเกมรับเหนียวแน่นนะผลงานในฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลจากโปรแกรมการแข่งขัน ยี่สิบสอง นัดที่ผ่านมาจากการชนะ สิบหก ครับเสมอไหนเสมอกันไป ห้า แพ้ไป หนึ่ง ครับมีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนนครับและจุดเด่นของลิเวอร์พูลเลยครับคือเกมเยือนของพวกเขาครับไม่เคยแพ้ใครในซีซั่นนี้ในเกมลีกในการรับบทเป็นผู้ไปเยือนนะครับส่วนทางด้านของเกมล่าสุดครับทางด้านของลิเวอร์พูลครับถึงแม้ว่าจะบุกไปแพ้ทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับในศึกทางด้านของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาก็ตาม สาม ประตูต่อสองแต่เป็นการ rotation นักเตะครับซึ่งทุกคนนะครับรู้ดีเลยนะส่วนเกมลีกนะครับก็เปิดลังแอนฟิลด์ครับถล่มอิปสวิชครับไปแบบขาดลอยถึง สี่ ประตูต่อหนึ่งครับนะครับส่วนคู่นี้นะครับสถิติการเจอกันล่าสุดนะครับไม่รู้หรอกนะว่าบอร์นมัธนะครับจะฟอร์มดีแค่ไหนนะแต่เกมนัดแรกครับในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลถล่มบอร์นมัธครับไปแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อศูนย์นะตัวตึงฟุตบอลครับในค่ำคืนวันนี้ครับสื่อต่างประเทศหน้าเสือยังยกให้ทางด้านของลิเวอร์พูลครับกับเงื่อนไขวันนี้นะจะต้องบุกไปชนะอย่างน้อยหนึ่งตุงครับเฮแขนหนึ่งข้างสองตุงเนี่ยหิ้วทันทีครับถ้าวัดกันแล้วครับหมัดต่อหมัดปอนต่อปอนครับศักยภาพทีมก็ต้องบอกเลยครับว่าบอร์นมัธช่วงนี้เนี่ยนับเป็นของแสลงของทีมใหญ่ก็จริงครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลอยากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ด่านนี้คือด่านสำคัญครับที่ลิเวอร์พูลต้องผ่านไปให้ได้ครับและเชื่อว่าวันนี้เนี่ยกระแสต่างประเทศไหลเอียงทางด้านของลิเวอร์พูลเต็มครับวัดใจครับตัวตึงฟุตบอลบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับให้มองไปที่ทางด้านของครับทีมผู้มาเยือนครับจ่าฝูงตารางอย่างลิเวอร์พูลครับค่ำคืนวันนี้ครับจะบุกไปครับเบียดชนะได้อย่างน้อยหนึ่งประตูเก็บสามคะแนนเหนือทางด้านของบอร์นมัธได้อย่างแน่นอนในค่ำคืนวันนี้นั่นเองนะและนี่ก็คือฟุตบอลมันครับประจำหน้าช่องประจำค่ำคืนวันนี้ครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ